ครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการลดโอกาสนะครับที่คนร้ายจะติดต่อเหยื่อนะครับผู้ให้บริการโทรคมนาคมเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนหรือว่าสามารถที่จะแชร์ข้อมูลคนร้ายได้ทำให้เป็นการสกัดกั้นนะครับคนร้ายจะใช้ตัว เอส เอ็ม เอส หรือว่า call center เนี่ยจะโทรมาติดต่อที่ประชาชน อันที่สองนะครับเป็นการลดนะครับในส่วนของตัวบัญชีม้านะครับเพราะว่าทางพรกเนี่ยก็จะมีการกำหนดบทลงโทษนะครับที่ผู้ขายบัญชีผู้เปิดบัญชีให้อำนาจธนาคารนะครับหรือให้ธนาคารเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะเฝ้าระวังพฤติกรรมต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะระงับธุรกรรมได้อย่างรวดเร็ว ส่วนที่สามเป็นเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนได้รวดเร็วขึ้นนะครับ โดยตัวพรกอันนี้ทำให้ทางประชาชนนะครับเมื่อถูกหลอกแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปติดต่อที่ธนาคารนะครับหรือไปติดต่อที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไหนก็ได้นะครับ หลังจากที่ได้รับการติดต่อแล้วเนี่ยทางธนาคารหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะมีการส่งข้อมูลระหว่างกัน เพื่อให้สามารถที่จะระงับธุรกรรมได้ทันทีรวมถึงระงับธุรกรรมเป็นทอดๆได้เลยทำให้จำกัดความเสียหายในเรื่องของ